สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับ ช่องอาหลังครับผม คลิปนี้อยู่พม่าครับ อยู่ฝั่งพม่าครับผม โอ้ กว่าจะผ่านด่านมาได้แต่ละด่าน รถ เมืองไทยประเทศไทยมาฝั่งนี้เยอะครับ ก็เลยช้า เยอะรถเยอะมากเลยครับผม แต่มันก็ดีที่ว่าสะพานสอง มันกว้างกว่าสะพานแรกครับผม แต่ก็ เดินเอกสาร ยื่นเอกสาร หลายจุดครับ ก็จะเสียค่าคุ้มครองครับ ยี่สิบบาท นี่ครับ มีคนโบกอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับ คนนี้ครับ ไม่เอา ฮะ แบบไหนอ่ะ ตายแล้ว โดนยึดไปสี่ร้อยเลยครับพี่น้อง มองเห็นได้ไงไม่รู้นะ ไม่คาดเข็มขัดครับ เสียเงินไปกับเปล่าๆเลยสี่ร้อย มันก็จับรถ ประเทศเราแหละประเทศไทยแหละ รถบ้านเขาไม่จับหรอก มันก็เป็นความสับเพร่าของผมเองครับผม แต่ก่อนมา ไม่คาดเข็มขัดไม่อะไรมันมันก็ไม่เรียกนะแต่มันก็แค่ขอยี่สิบบาท แต่มาเที่ยวนี้อ่ะ มันเริ่มเข้ม เข้มขัด เคร่งครัดเรื่องจราจรแล้ว